สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัชฎาภรณ์มีผลนะคะ นางสาวชัชฎาภรณ์มีผลนะคะ รหัสนิสิต 67090079 นะคะ ลำดับที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกันในหัวข้อเรื่อง Chemical Kinetics without Calculus นะคะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็จะมา search reference ก่อน เราสามารถก๊อปตรงนี้นะคะ ไป search ได้เลยนะคะ ซึ่งเมื่อไป search นะคะ เราลงไป search นะ สามารถจิ้มที่ลิงก์แรกเลยนะคะ เมื่อจิ้มเข้าไปแล้วมันจะขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ให้เรากด Open PDF แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นไฟล์แบบนี้นะคะ ซึ่ง reference นี้นะคะ เราก็จะนำไปประกอบกับการทำนะคะ ค่าต่างๆที่ได้นะคะ เราก็จะอ้างอิงจาก reference ตรงนี้นะคะ ซึ่งกราฟที่ได้ออกมาเราก็จะต้องควรได้กราฟตามนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ อันนี้คือดิฉันได้ทำการเตรียมข้อมูลไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ figure 1นะคะ a จะเท่ากับ2 t จะเท่ากับ 0.8 นะคะ จะเป็น figure ของ consecutive นะคะ ที่คำสั่งที่ช่องแรกนะคะคำสั่ง C ที่ช่อง B17 นะคะ จะเป็นคำสั่งประมาณนี้นะคะ เราก็ทำการถ่ายทอดเลยถ่ายทอดจนถึงห้องที่ 27 นะคะ แบบนี้เช่นเดียวกันกับที่ช่อง Y คัดลอกถ่ายทอดเลยค่ะ แบบนี้นะคะคำสั่งนะคะ เราก็จะได้มาจากสูตรการหาค่า concentration นะคะของแต่ละค่าตาม reference นะคะวางแบบนี้เลย เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาสร้างกราฟกันนะคะค่ะซึ่งวิธีการสร้างกราฟนะคะ ก็คือง่ายๆเลย ลากภูมิแบบนี้นะคะ ไปที่แทรกค่ะ แล้วก็ไปที่แผนภูมินะคะ กดอันนี้นะคะ เราก็จะได้กราฟออกมาแบบนี้เมื่อเราได้กราฟออกมาแล้วนะคะ เราก็ทำการนี่นะคะกราฟของเราเห็นไหมคะ อันนี้คือดิฉันได้ทำการสร้างไว้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราได้กราฟออกมาแล้ว วิธีการเพิ่มองค์ประกอบนะคะ เราจะไปที่ออกแบบเพิ่มองค์ประกอบชื่อแกนนะคะต่างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หรือคำอธิบาย แล้วก็ไปที่คำอธิบาย แล้วก็เขียนก็คือเอาไว้ด้านก้าขาวแบบนี้นะคะซึ่งดิฉันก็ได้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับ figure 1เราก็จะใช้ชื่อว่า figure 1 consecutive first order reaction นะคะแบบนี้เลยแกน y จะให้เป็น concentration นะคะ แกน x จะให้เป็นเวลานั่นเองนะคะ ซึ่งกราฟนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นไปตาม reference ของค่ะสำหรับ figure ที่ 2 a จะเท่ากับ 1 f จะเท่ากับ 0.5 นะคะ ที่ concentration x นะคะ ก็จะได้มาจากสูตรเลยนะคะ แล้วก็คำสั่งก็จะได้ถ่ายทอดออกมาประมาณนี้นะคะเราก็จะทำการคัดลอกแล้วก็ถ่ายทอดเลย ทำเหมือนกับที่ figure 1เลยนะคะ คำสั่งก็จะประมาณนี้นะคะที่10 ก็แล้วก็ถ่ายทอด เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เมื่อทำออกมาแล้วกราฟก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ค่ะ ค่าที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ คำสั่งของเรา ต่อมานะคะ เช่นเดียวกันกับ figure ที่3นะคะ figure ที่3คำสั่งก็จะประมาณนี้เลย เราก็ทำการคัดลอกถ่ายทอดเหมือนเดิม แบบนี้เลยไปถึงจนถึงช่อง 27 นะคะ เมื่อทำเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปสร้างกราฟ เมื่อกราฟออกมานะคะของ figure 3ที่ A เท่ากับ 1 B เท่ากับ 0.5 จะเป็น figure ของ reversible นะคะ ก็จะได้ออกมากราฟก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ concentration x concentration y ประมาณ ต่อมานะคะที่ figure 4 เป็น figure เดียวกันกับ figure 3 แต่จะต่างกันที่ค่า A และค่า B นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยคัดลอกถ่ายทอดค่ะ เราจะใช้วิธีการถ่ายทอดตั้งแต่ช่อง 17 นะคะ ถึงช่อง 27 แบบนี้ ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะมาสร้างกราฟนะคะ ซึ่งฉันก็ได้ทำกราฟไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้กราฟลงประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะตั้งชื่อว่า figure 4 reversible first order reaction นะคะ เช่นเดียวกันกับ figure 5 ค่ะ คัดลอกถ่ายทอดเหมือนเดิมนะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันในทุกๆ figure นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะมานำมาสร้างกราฟเหมือนเดิม วิธีสร้างกราฟก็คือ ไปที่แทรกแล้วก็แผนภูมินะคะแล้วก็จะได้ออกมาแล้วเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะ แล้วก็มาที่ figure สุดท้าย figure 6ค่ะ จะเป็น figure ของ first order reaction จะเห็นได้จากสมการ นะคะ การเกิดปฏิกิริยา x ไป y มีค่า a ค่าเดียวนะคะ เราก็จะทำการคัดลอกถ่ายทอดเหมือนเดิมค่ะตั้งแต่ช่อง 17 ถึงช่อง 27 เช่นเดียวกับการทำ y ค่ะ ก็ถ่ายทอดนะคะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับ figure 6 เราก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ สร้างกราฟนะคะ ซึ่งคำสั่งนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ตามตั้งแต่ช่องที่คลิกให้ดูเลยนะคะ figure สุดท้ายก็จะได้กราฟออกมาประมาณนี้นะคะ ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ารูปต่างๆนะคะ รูปต่างๆนะคะ ก็จะเป็นไปตามอ้างอิงนะคะ หรือ reference ของเรานะคะอ่ะ นี่ figure 1นะคะ figure 2อ่ะ figure 3นะคะ figure 4 figure 5และ figure 6นะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ